ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่ประพลพอดแคสต์ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่โหน่งจะมาตอบคำถามที่คุณแม่ท่านหนึ่งได้ถามพี่โหน่งมาหลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะใช้สิทธิ์บัตรทองไม่อยากให้ลูกเตี้ยซึ่งคุณแม่ท่านนี้ถามมาว่าจะต้องเริ่มเมื่ออายุเท่าไหร่พี่โหน่งเดาว่าคุณแม่คงจะอยากรู้จะต้องพาน้องไปพบแพทย์เมื่ออายุเท่าไหร่ ภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วเนี่ยเด็กมีพัฒนาการทางเพศเร็วกว่าเกณฑ์ปกติโดยส่วนใหญ่เด็กผู้หญิงจะเกิดขึ้นก่อนอายุ8ขวบและเด็กผู้ชายก็ก่อนอายุ9ขวบ ภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วมักจะเกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงมากกว่าเด็กผู้ชายถึง20เท่าตัวเลยนะคะแต่ถึงแม้ว่าเด็กผู้ชายจะมีโอกาสเกิดภาวะกระดูกแก่น้อยกว่าผู้หญิงหลายเท่าแบบนี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าสำหรับเด็กผู้ชายเมื่อเขามีภาวะเป็นหนุ่มเร็วเวลาที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วเนี่ยนะคะความสูงของเขาในบางเคสอาจจะพอๆกับน้องผู้หญิงที่อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ พี่หน่งเคยเจอน้องผู้หญิงอายุแค่6ขวบเองค่ะแต่มีภาวะเป็นสาวเร็วเริ่มมีตกขาวเริ่มมีกลิ่นตัวคุณแม่นี่รีบต้องพาไปพบแพทย์เลยค่ะให้สังเกตนะคะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายจะเกิดขึ้นก่อนอายุ10ขวบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสูงจะสูงเร็วขึ้นผิดปกติค่ะ หลายคนไม่รู้ว่าลูกมีภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วแต่เห็นลูกมีความสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็ดีใจคิดว่าโตขึ้นจะยิ่งสูงมากกว่านี้แต่ไม่ใช่นะคะถ้าเป็นความสูงที่เกิดขึ้นโดยปกติไม่ได้เป็นภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วอันนั้นเป็นเรื่องที่น่าดีใจค่ะแต่ถ้าเป็นผลมาจากภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วต้องรีบดำเนินการแก้ไขนะคะ ดังนั้นสำหรับคำถามที่คุณแม่ถามพี่โหน่งมาว่าจะต้องเริ่มเมื่อไหร่คำตอบก็คือเริ่มทันทีที่เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับลูกของเราเลยค่ะไม่ต้องอายคุณหมอนะคะเพราะว่าเจ้าภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วเนี่ยถ้าเราสังเกตอาการตั้งแต่เนิ่นๆแล้วพาเขาพบคุณหมอตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะ หลายคนจะเข้าใจผิดนะคะคิดว่าเจ้าอาการเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้มันจะแก้ไขไม่ได้ในกรณีที่เราปล่อยเวลาช้าเกินไปแต่ถ้าเรารู้แต่เนิ่นๆอย่างเช่นน้องอายุ8ขวบแล้วเราสังเกตเห็นมีอาการที่แสดงความเป็นหนุ่มหรือแสดงความเป็นสาวเร็วและเราพาเขาพบแพทย์แบบนี้ค่ะมีโอกาสรักษาแต่ถ้าสมมติว่าเราสังเกตอาการเขามาตั้งแต่8ขวบแล้วแต่เราปล่อยเวลาไปเป็น9ขวบแล้วเพิ่งพาเขาพบแพทย์เรายังสามารถที่จะเยียวยารักษาได้ไหมได้แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันจะไม่เท่ากับพาเขาพบแพทย์ตั้งแต่ตอนที่เขา8ขวบนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะเมื่อเห็นลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วแล้วเขาก็สูงเร็วด้วยก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นปล่อยให้เขาสูงก่อนหลังจากที่ความสูงเริ่มชะลอค่อยพาพบแพทย์เพื่อที่จะรักษาการเป็นหนุ่มเป็นสาวทีหลังไม่ได้เลยนะคะเพราะถึงแม้จะมาเยียวยารักษาภายหลังก็ไม่ได้การันตีว่าจะต่อเวลาเรื่องความสูงให้น้องได้นะคะความสูงที่เกิดขึ้นในช่วงของวัยรุ่นควรจะเกิดในช่วงเวลาปกติของเขา คือสรุปง่ายๆว่าความสูงที่เกิดขึ้นจากภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วมันจะไม่เท่าความสูงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาปกติมันจะน้อยกว่านั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าจะเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายถ้ามีภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วแบบนี้หรือมีภาวะกระดูกแก่แบบนี้มักจะมีความสูงไม่ตามเกณฑ์นะคะ เอาล่ะค่ะเรามาเช็คกันดูนิดนึงนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้น้องๆมีความเสี่ยงต่อภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยมันมาจากอะไรได้บ้างข้อแรกเลยก็คือเรื่องของพันธุกรรมดังนั้นให้เช็คประวัติคนในครอบครัวนะคะถ้ามีเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวเร็วเนี่ยลูกมีแนวโน้มที่จะเป็นด้วยก็ไม่ต้องตกใจนะคะถ้ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นเราก็แค่เตรียมตัวแต่เนิ่นๆแล้วก็พาไปพบแพทย์แต่เนิ่นๆนั่นเองค่ะ อันที่สองก็คือมีเนื้องอกในสมองหรืออวัยวะสืบพันธุ์อันที่3มีความผิดปกติจากต่อมไร้ท่ออย่างเช่นโรคไทรอยด์นะคะอันที่4การได้รับฮอร์โมนจากภายนอกอย่างเช่นจากอาหารยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางชนิดอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่อยากให้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลยนะคะเน้นที่อาหารเน้นที่เรื่องของการออกกำลังกายพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอจะดีกว่าอย่างเคสของน้องแม็กลูกชายพี่โหน่งเองพี่โหน่งให้ทานแค่ตัวดร.โบพลัสส่วนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นนี่ไม่เลยหมดสิทธิ์พี่โหน่งไม่ให้ทานนะถึงแม้ว่าน้องเขาจะดูแล้วเหมือนกับน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ผอมมากคือผอมแบบเห็นกันเหมือนเห็นกระดูกปนๆขึ้นมาเลยค่ะนะแขนขาเนี่ยโดยเฉพาะมือจะเห็นเป็นเส้นเลือดขึ้นเลยไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกปี2ปีกระดูกเขาเริ่มใกล้ปิดโครงสร้างร่างกายมันจะบิ้วในส่วนกล้ามเนื้อมากขึ้นอันนี้มันเป็นกลไกตามธรรมชาติของร่างกายอยู่แล้วเดี๋ยวช่วงนั้นเนี่ยร่างกายเขาจะดูหนาดูบึกบึนขึ้นดังนั้นพี่โหน่งจะไม่ให้เขาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆเลยแต่ถ้าเป็นอย่างของดร.โบพลัสแบบนี้พี่โหน่งคือมั่นใจเพราะเรารู้ในกระบวนการการผลิตว่ามันเป็นยังไงมันไม่มีสารปนเปื้อนมันไม่มีเคมีสังเคราะห์แล้วมันเป็นไบโอชีวภาพอย่างนั้นนะพี่โหน่งถึงให้ทานแต่เขาก็ทานแค่ปีเดียวเองค่ะ เรากลับมาดูที่สาเหตุที่เสี่ยงต่อภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้สาเหตุนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือภาวะอ้วนเด็กที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์เมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วนะคะพี่โหน่งไปเจอบทความที่เป็นงานวิจัยของจากเกาหลีคือเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของเด็กวัยรุ่นเกาหลีที่มีภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วมีมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากค่าฝุ่น PM 2.5 นี่แหละค่ะในเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กเกาหลีก็อาจจะเกิดขึ้นกับน้องๆคนไทยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ รายละเอียดเกี่ยวกับการรักษาเงื่อนไขการใช้บัตรทองพี่โหน่งแนะนำให้ชมคลิปใช้สิทธิ์บัตรทองไม่อยากให้ลูกเตี้ยจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ โอเคก่อนจบพี่โหน่งขอย้ำไว้เลยนะคะว่าภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยสามารถรักษาได้หากตรวจพบและรักษาแต่เนิ่นๆนะคะความใกล้ชิดการพูดคุยกับลูกอยู่เป็นประจำจะช่วยคุณพ่อคุณแม่สังเกตอาการได้แต่เนิ่นๆนะคะการที่น้องเขามีภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วการที่เขาต้องไปพบแพทย์อยู่เป็นประจำเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีปมด้อยนะคะการสร้างความมั่นใจการให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้กำลังใจลูกก็จะช่วยให้น้องสามารถรับมือภาวะนี้ได้ดีขึ้นค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความสุขค่ะ และพบกับพี่โหน่งใหม่ในแมปประพลพอดแคสต์นะคะชื่อพอดแคสต์นี้มาจากชื่อลูกชายชื่อแมปค่ะแล้วก็ชื่อจริงของเขาก็คือประพลก็เลยกลายเป็นแมปประพลพอดแคสต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ